สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูเฟิร์นอีกแล้วนะคะ เรายังอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้เรื่องโรงเรียนของเราเช่นเคยค่ะ ในวันนี้คุณครูเฟิร์นจะพาเด็กๆไปดูว่า ในแต่ละวันที่เด็กๆมาโรงเรียน มีกิจกรรมอะไรบ้างที่เด็กๆจะต้องทำในโรงเรียนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ หน่วย โรงเรียนของเรา ตอน กิจกรรมเมื่อมาโรงเรียน เมื่อเด็กๆมาถึงโรงเรียน อันดับแรก เด็กๆจะต้องล้างมือให้สะอาด และวัดอุณหภูมิก่อนเข้าภายในบริเวณอาคารเรียนค่ะ จากนั้นเด็กๆจะต้องไปเก็บกระเป๋าที่ห้องเรียน และรอเวลาเพื่อทำกิจกรรมเคารพธงชาติ สวดมนต์ และกายบริหารตอนเช้า บริเวณลานอเนกประสงค์ของอนุบาล เมื่อเสร็จกิจกรรมหน้าเสาธงแล้ว เด็กๆจะเข้าห้องเรียน ทำกิจกรรมยามเช้าในห้องเรียน และดื่มนมตอนเช้าค่ะ เมื่อเด็กๆดื่มนมเสร็จแล้ว เด็กๆทำกิจกรรมร่วมกับคุณครูและเพื่อนๆ เช่น กิจกรรมเคลื่อนไหว กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมเสรี กิจกรรมกลางแจ้ง และกิจกรรมเกมการศึกษาค่ะ พอถึงเวลาพักกลางวัน เด็กๆก็จะไปรับประทานอาหารกลางวันที่โรงอาหาร และกลับมาล้างหน้าแปรงฟัน นอนพักผ่อนในช่วงกลางวันค่ะ ซึ่งหลังจากเด็กๆตื่นนอนเรียบร้อยแล้ว เด็กๆก็จะดื่มนม รับประทานอาหารว่าง รอคุณพ่อคุณแม่มารับ เตรียมตัวกลับบ้านค่ะ ว้าว เด็กๆเห็นกิจกรรมที่เราทำในแต่ละวันแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆต้องอยากมาโรงเรียนแน่ๆเลย ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวรอเปิดเทอมเราค่อยมาพบกันก็ได้ แล้วเด็กๆก็จะได้ทำกิจกรรมหลากหลายแบบนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูเฟิร์นต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ